นายอำพน กิตติอำพน องคมนตรี รองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นประธานการประชุมติดตามการบริหารจัดการน้ำของลุ่มน้ำชี ที่เขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมการเก็บกักน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก เขื่อนและประตูระบายน้ำฝายและแก้มลิงในลุ่มแม่น้ำชี สามารถเก็บกักน้ำได้มากกว่า สี่พันหกร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้า ซึ่ง สาม อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ได้แก่เขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อนลำปาว และเขื่อนจุฬาภรณ์ สามารถเก็บกักน้ำได้มากกว่า สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรและมีการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำชีในช่วงฤดูแล้งนี้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ส่งผลให้มีปริมาณน้ำเก็บกักในเขื่อนระบายน้ำลุ่มแม่น้ำชี ตั้งแต่เขื่อนชนบทถึงเขื่อนธาตุน้อย มีปริมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรในพื้นที่ชลประทานกว่า หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ไร่ ตลอดช่วงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมเยี่ยมชมฝายแกนดินซีเมนต์ที่ตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพอง ซึ่งเป็นฝายที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างหน่วยราชการภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่ สามารถเก็บกักน้ำได้ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตร เพื่อสำรองน้ำสำหรับแหล่งน้ำชุมชน จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเทศนาธรรมสี่ภาคทั่วไทยครั้งที่หนึ่ง ซึ่งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยจัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการธำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ให้มีความมั่นคงเจริญสืบไปในจังหวัดสำคัญของแต่ละภูมิภาคในประเทศโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งขึ้น โดยทรงมีพระราชปณิธานในการสนับสนุนพระสงฆ์ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาพุทธธรรมชั้นสูง ซึ่งจะสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาได้ด้วยตนเอง และนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องจนแตกฉานในพระธรรม แล้วนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทต่อไปได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอด พระราชกรณียกิจนี้สืบต่อมา